สวัสดีครับผมหมอเล็กบ้านเนินขามครับสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม เมื่อนี้หมอเล็กบ้านเนินขามมีสิ่งดีมาต้อนมาฝากครับเป็นตำรับยานะครับที่ได้ รับการถ่ายทอดจากท่านอาจารย์มานะครับผม สูตรตำรับยาดองนะครับอาชาผงาดพี่น้องเอ้ยนะครับผม ตัวยาสำคัญเด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะครับตัวยาสำคัญตัวแรกเลยครับผม ขาดบ่ได้เลยครับสูตรตำรับนี่นะครับนี่ก็คือ นี่ครับในกับในมือผมนี่ครับ นะครับนี่หมากระทืบโลงครับพี่น้องนี่ตัวยาแรกนะครับ หมากระทืบโลงเขาก็มีคุณประโยชน์นะครับซอยบำรุงกำลังนะครับ บำรุงร่างกายบำรุงเลือดนะครับ แก้พวกลมพิษน้ำเหลืองบดีอย่างที่แหละครับเนี่ยบำรุงธาตุน้ำครับเนี่ย หมากระทืบโลงนี่ครับ นี่ตัวยาแรกนะครับผม <coughs> ตัวยาที่สองนะครับ ตัวยาที่สองนี่ครับผม ก็ คือเครือเนี่ยเถาพันซ้ายครับ นี่ครับเถาพันซ้ายนะครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับในมือผมเนี่ยเถาพันซ้ายนะครับตัวยาที่สองนะครับซอยในเรื่องครับบำรุงกำลังนะครับ นะครับซอยในเรื่องถ้าคนมีลูกยากจังซี่ครับเนี่ยเถาพันซ้ายเป็นยาอยู่วัฒนะครับเนี่ย เถาพันซ้ายนะครับผม นี่ เถาพันซ้ายนะครับผมตัวยาที่สามนะครับ นี่ตัวยาที่สามนะครับผม ก็คือชะเอมไทยนะครับผมในมือผมนี่ชะเอมไทยนะครับซอยในเรื่องนะครับ อ่าสรรพคุณของเขานะครับในเรื่องคือบำรุงกำลังเนี่ยบำรุงร่างกายซอยให้ชุ่มคอ มีรสหอมออกหวานนะครับผมนี่ครับ ร่วมกันเป็นสูตรตำรับยาดองอาชาผงาดครับผม อ่า สรรพคุณนะครับดองสุรานะครับใส่ดองสุราอย่างเดียวดองไว้เจ็ดมือขึ้นไปนะครับเนี่ย ซอยในเรื่องนะครับผม บำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับผมนะครับท่านชายเสริมสร้างสมรรถภาพท่านชายและหญิงนะครับผมเนี่ย สูตรยาตัวนี้ครับผม อ่าดองสุราก็จะกินหลายนะครับรับประทานครั้งละครึ่งเป๊กหรือหนึ่งเป๊กก่อนอาหาร ตอนเย็น ก่อนอาหารเย็นเท่านั้นนะครับผม ก่อนจะกินจะใส่สมุนไพรสอบถามผู้รู้ก่อนเด้อครับอย่าใส่โดยพลการนะครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับผมหมอเล็กบ้านเนินขามครับมีสิ่งดีมาตอนมาฝากต่อไปครับผมสวัสดีครับ